สลับไปดูความคืบหน้าหลังจากเมื่อวานนี้ทางการไทยส่งตัวทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายกลับถึงบ้านพักเรียบร้อยแล้วนะคะได้เจอหน้าครอบครัวแล้วก็เห็นภาพบรรยากาศ
ค่ะ
เมื่อวานนี้นานาประเทศก็ออกมาชื่นชมว่านี่เป็นก้าวสำคัญของการกลับคืนสู่สันติภาพระหว่างไทยและกัมพูชา เช่นเดียวกับพลโทหญิงมาลีโสเจียตาออกมาระบุว่าเป็นสัญญาณที่ดีของสันติภาพที่ยั่งยืนค่ะไปดูความคืบหน้าหลังจากเมื่อวานนี้นะคะ ทางการไทยส่งตัวทหารทั้ง 18 นาย มีความเคลื่อนไหวจากสถานเอกอัครทูตออสเตรเลียประจำกรุงพนมเปญของกัมพูชา โพสต์ข้อความแสดงความยินดีต่อกรณีที่ไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง 18 นายที่ถูกควบคุม โดยระบุว่าเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่น หลังข้อตกลงหยุดยิงระหว่างทั้งสองประเทศ พร้อมเสริมว่าการปล่อยตัวดังกล่าวยังเป็นก้าวสำคัญ ในการสร้างความเชื่อมั่น ช่วยฟื้นฟูความไว้วางใจ และเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเดินหน้าปฏิบัติตามพันธกรณีที่ตกลงกันไว้ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปพิเศษหรือ GBC เมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะสหราชอาณาจักรและเยอรมนีก็ออกมาแสดงความชื่นชมความเคลื่อนไหวดังกล่าวเช่นเดียวกันนะคะ ระบุว่านี่เป็นก้าวเชิงบวกที่สำคัญ ในการส่งเสริมแรงผลักดันเบื้องหลังการหยุดยิงระหว่างไทยและกัมพูชา ช่วยฟื้นฟูความไว้วางใจระหว่างทั้งสองชาติ และสนับสนุนให้มีความพยายามอย่างต่อเนื่องเพื่อลดความตึงเครียดและสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนสเตฟาน มิสเซอร์นะคะเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำกัมพูชาระบุว่าการปล่อยตัว 18 ทหารกัมพูชา ถือเป็นก้าวที่นำไปสู่การหยุดยิงที่มีความยืดหยุ่นและมั่นคงยิ่งขึ้น และเป็นโอกาสในการฟื้นฟูความไว้วางใจ ย้ำด้วยนะคะว่าเยอรมนียังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ ในการสนับสนุนการเจรจาอย่างสันติ และเสถียรภาพระยะยาว ด้านโดมินิกวิลเลียม เอกอัครราชทูตจากราชอาณาจักรก็แสดงความยินดีเช่นเดียวกัน โดยกล่าวว่ายินดีที่กัมพูชาได้ต้อนรับทหารกลับบ้าน ซึ่งเป็นพัฒนาการเชิงบวก สหราชอาณาจักรยังคงสนับสนุนให้ทั้งกัมพูชา และไทยดำเนินตามมาตรการเพิ่มเติม เพื่อลดความตึงเครียด และสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างกันค่ะ
ทางฝั่งของเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำกัมพูชาค่ะคุณอุเอโนะอาซิชินะคะก็บอกว่าการปล่อยตัวทหารกัมพูชารอบนี้ถือเป็นก้าวที่ดีค่ะเป็นเชิงบวกในการรักษาการหยุดยิงระหว่างไทยกัมพูชาลดความตึงเครียดตามแนวชายแดน แล้วก็ตั้งความหวังว่าการหยุดยิงนะคะจะยังคงดำรงอยู่ความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาก็จะค่อยๆลดลงก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่เช่นเดียวกับคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศค่ะหรือว่า ICRC ยกย่องการปล่อยตัวครั้งนี้นะคะบอกว่าเป็นก้าวสำคัญจริงๆในการสร้างความเชื่อมั่นเดินหน้าสู่สันติภาพที่ยั่งยืนหลังการตกลงหยุดยิงระหว่างสองชาติ ICRC บอกว่าก็ได้มีการทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตการด้านมนุษยธรรมที่เป็นกลางในภารกิจครั้งนี้ซึ่งการดำเนินการเนี่ยมาจากแถลงการร่วมค่ะที่ทั้งคู่ได้ลงนามไว้เมื่อวันที่ 17 ธันวาคมเปิดทางให้มีการส่งตัวทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวเป็นเวลา 155 วันกลับประเทศทางฝั่งของประธาน ICRC ค่ะมิยานา สปอยาลิชนะคะบอกว่าการปล่อยตัวและการส่งตัวทหารกัมพูชากลับบ้านวันนี้ช่วยให้ครอบครัวของเขาได้กลับมาพบหน้าพบตาพร้อมตากันอีกครั้งก็เป็นก้าวสำคัญค่ะในการเปลี่ยนพันธกรณีที่ระบุไว้ให้เกิดผลจริงในเชิงปฏิบัติเน้นย้ำว่าการเคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศการส่งตัวคนที่ถูกจับกุมกลับเมื่อการสู้รบยุติลงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะในการสร้างความไว้วางใจ และเป็นหนทางสู่สันติภาพ ICRC เสริมด้วยว่าการเข้าเยี่ยมฐานกัมพูชาทั้ง 18 นายเนี่ยได้มีการส่งตัวแทนไปแล้ว 4 ครั้งนับตั้งแต่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ก็มีการอำนวยความสะดวกเชื่อมต่อระหว่างพวกเขากับครอบครัว ทั้งหมดนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลงในอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 3 ค่ะ
ที่พลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาก็แถลงข่าวนะคะระบุว่าการปล่อยตัวทหารทั้ง 18 นายที่ถูกควบคุมตัวในประเทศไทยช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในความพยายามสร้างสันติภาพขณะที่สถานการณ์ตามแนวชายแดนที่สงบก็ทำให้ประชาชนซึ่งต้องอพยพสามารถเดินทางกลับบ้านได้เพิ่มเติมด้วยนอกจากนี้มาลีโสเจียตายังระบุว่ารัฐบาลพนมเปญหวังว่าการปล่อยตัวครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจส่งเสริมเสถียรภาพและสนับสนุนการฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาให้กลับสู่สภาวะปกติในอนาคตอันใกล้พร้อมกับเสริมว่าสถานการณ์ชายแดนทั้งสองชาติโดยเฉพาะในเขตมณฑลฐานบกที่ 4 และมณฑลฐานบกที่ 5 ของกัมพูชายังอยู่ในภาวะสงบและกองกำลังกัมพูชายังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิงค่ะ